สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องได้นะครับ ในช่องก็จะพูดคุยเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับเป็นข่าวในแต่ละวันนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ขอเป็นในเชิงบวกเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ มันก็มี บิตคอยน์เนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางที่จะลงไปแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงไปยาวขนาดไหนนะครับ ก็คงต้องฟัง ข่าวหรือว่าช่องที่มีการวิเคราะห์ต่างๆนานานะครับ ก็เพื่อเป็นการประเมินแล้วก็ ไม่เป็นลักษณะ bias ในส่วนตัวตัวเองนะครับ จะได้ มีการเตือนสติตัวเองว่าลงทุนอะไรต้องระมัดระวังนะครับ ก็ วันนี้ก็อย่างเช่นเคยในช่วงที่มันมี ปรากฏการณ์ลักษณะการลงตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็อาจจะมีข่าว นะในภาคของการลงทุนหรือว่านักลงทุนรายใหญ่ๆเข้ามาเคลื่อนไหวนะครับ ก็อย่างที่เราพอทราบกันอยู่อย่าง Bitcoin กับเรื่องของการเทขายหุ้น Tesla ในส่วนตัวของคุณอีลอน มัสก์เองนะครับ ก็เป็น ซี อี โอ นะครับของ เทสลานะมีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตามกันกับเรื่องของ volume นะ Ethereum นะมีการไหลออกประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรตรงนี้มีความวิตกกันกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังติดตามกัน นะครับแล้วช่วงท้ายเราก็จะมีเรื่องของการ แนะนำนะครับหรือว่าบอกเล่ากันสู่กันฟังใน Exchange Trade กระดานตัวหนึ่งนะครับที่ลองมาติดตามกันดูว่ามันมีเป็นยังไงกันบ้างก็เป็นเป็นการแสวงหา ตลาดใหม่ๆนะครับก็อาจจะเป็นการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าง Bitcoin วันนี้นะครับ ข่าวของทางการเทขายของ ซี อี โอ Tesla หรือคุณอีลอน มัสก์เนี่ยมีการออกมาเทขายหุ้นจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับ จากเดิมที่เขาเคยขายออกไปแล้วเนี่ยประมาณ แปดจุดสอง ล้านหุ้นนะครับ มูลค่ารวมประมาณ แปดจุดแปด พันล้านดอลลาร์นะครับเมื่อช่วงวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ จากการคาดการณ์เนี่ยไปต่างๆนานาเลยนะครับ ก็ในเรื่องของการเทขายหุ้นเนี่ยบางคนก็คิดว่าเป็นการนำเอาเงิน มาชำระภาษีบ้าง อีกส่วนหนึ่งอาจจะคิดว่าทางคุณอีลอน มัสก์เองไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin หรือว่าเหรียญอื่นๆที่มันมีกระแส ความร้อนแรงตอนนี้นะครับ หรือโดย ปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องของแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนเงินสดเป็น Crypto หรือเปล่าเพราะว่าอันเนื่องมาจากความกังวลในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อนะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ บวกกับทางคุณมาร์กเองเนี่ยก็มีเหมือนกับมีการคลุกคลีเข้ามาอยู่ในวงการนี้นานแล้วก็อาจจะมีการลงทุนซื้อ Crypto เพิ่มเติมหรือเปล่า และขนาดผนวกกับเรื่องของ Tesla เองอาจจะกลับมายอมรับ Bitcoin นะครับ เพราะว่าใน process ของ mining process เองเนี่ย ใน Bitcoin เนี่ยการใช้พลังงานสะอาดมันมีเริ่มมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นนะณปัจจุบันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทที่ เป็นบริษัททำเหมือง mining ทั่วโลกเนี่ยก็หันมาใช้ตรงนี้ไปแล้วนะครับ โดยก่อนหน้าเนี่ยทาง Tesla หรือคุณมาร์กเองก็มีออกมากล่าวเกริ่นๆกันว่าถ้ามันมีการใช้ process ของตัว mining เนี่ยที่สะอาดเนี่ยอาจจะกลับมารับ ชำระเงินด้วย Bitcoin อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ความเป็นไปได้มันค่อนข้างจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นทิศทางที่ วันนี้เหรียญก็ลงแล้วครับ แล้วก็อาจจะมีใครเข้ามาเข้ามาซื้อช้อนซื้อในช่วงเวลานี้ก็ได้ก็จะเป็นไปได้นะครับ นะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็นะครับ ในส่วนของ Etherem เองนะครับ นะครับ Etherem เองวันนี้ก็ยังมีถึงแม้ว่าจะเป็น ในฝั่งของกระดานเขียวอยู่ แต่ว่าก็ยังจะพยายามต้านไปอยู่ในจุดจุดเดิมนะครับ นะครับที่กลับไปสู่จุดเดิมนะครับ ด้วยมีทั้งข่าวทางเชิงลบกับเชิงบวกนะครับในทิศทางบวกก็เหรียญเชนเองก็ขึ้น มีปรากฏการณ์ขึ้นมาเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ที่ผมเห็นในข่าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนในเครื่องของข่าวที่อาจจะมีสร้างความวิตกให้กับคนที่ถือครองเหรียญ Ethereum ยาวๆนะครับ ในก่อนหน้านี้ก็มีการได้ยินเรื่องของการ burn เหรียญนะครับ ก็วันข้างหน้า นะเหรียญ Ethereum อาจจะมีภาวะของการขาดขาดแคลนนะเหรียญมูลค่าเหรียญมันอาจจะขึ้นเพิ่มขึ้นได้ แต่ณวันนี้ในช่วง สองสาม วันนี้ก็จะมีข่าวนะครับ นะครับเคลื่อนไหวอยู่ในเรื่องของ ณปัจจุบันเนี่ย volume ของ Ethereum เองเนี่ยมันส่งให้ส่งผลให้ volume ของทางเหรียญ Ethereum เองเนี่ยไหลออกประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญสหรัฐ นะครับก็โดยปัจจัยตรงนี้นะมันดูจากกราฟของทาง ทาง Glassnode ที่เป็นผู้ให้บริการข้อมูล นะครับผู้ให้บริการข้อมูล ใน Block chain นะครับที่ถือว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเกี่ยวกับสินทรัพย์ผู้ถือสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็ แสดงหรือว่าโชว์มาในทิศทางที่มีปริมาณสูงสุดในเป็นประวัติการเลยนะครับสำหรับเหรียญ Ethereum นะครับ โดยทาง community ของเทรดเดอร์ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเทรด เทรนในเรื่องของการลงทุนนะครับหันไปในเรื่องของกระแสเรื่องของเหรียญที่มีความ กระแสการตอบรับใน Metaverse ก็ดี หรือว่าใน Nft หรือในเหรียญเกมก็แล้วแต่นะครับ โดยการเติบโตตรงนี้มันเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ สักระยะหนึ่งแล้วโดยที่ว่าการเติบโตมันเป็นอะไรที่รวดเร็วด้วย ก็เป็นอะไรที่น่าจะ เย้ายวนใจน่าดูอย่างเช่นเหรียญ เหรียญ เอ็กซ์ เอ เองนะครับ นะเหรียญ เอ็กซ์ เอ เองก็ประมาณ ร้อยสามสิบกว่าเหรียญเอ่อโทษทีฮะเอ่อขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Decentraland เองก็ประมาณ สามจุดแปดเจ็ด นะ เหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็ Sandbox เองนะครับ สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะกาลาเองวันนี้ก็ <coughs> โทษนะครับ วันสองวันนี้ <coughs> วันสองวันนี้ก็จะมีข่าวเหมือนกันนะครับ ของกาลาเองก็เคลื่อนไหวค่อนข้าง พุ่งพุ่งแรงเลยนะครับอ่าก็มาดูกันส่วนเหรียญด้านล่างก็ อี เอ็น จี เนี่ยครับ Enjin เนี่ยนะก็ก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับ ในภาคของตรงนี้ก็ยังถ้าจะไม่ผิดในกระดาน Bitkub เนี่ย อ่า Decentraland ขึ้นมาถึงประมาณร้อย น่าจะร่วมร่วมสองเอ่อ ร่วมร่วมร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบประมาณร้อยแปดสิบบาทสูงสุดนะวันนี้นะประมาณนี้นะครับในส่วนของ Sandbox เองก็ประมาณสองร้อยกว่ากว่าสองร้อยสามสิบกว่ากว่าประมาณนี้ นะครับในกระดานของ Bitkub ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้อ่าหลายๆคนอาจจะมีแนวโน้มที่กลับจะไปหาลงทุนในระยะสั้นนะหรือว่าทำกำไรระยะสั้นกันนะครับตรงนี้มันเป็นอะไรที่ ทั้ง Sand ทั้ง Mana เองทั้ง Axie เองแล้วก็ อ่าดีเอ่อกาลาเองก็ เป็นอะไรที่ทำจุดสูงสุดตลอดเลยนะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาแม้กระทั่งถึงวันนี้นะครับประหลอดจะแตกแล้ว <laughs> นะครับ ก็เทรดเดอร์ในกลุ่มนี้เองเนี่ยก็ในกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบ มีเรื่องของเรื่องของการเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจจาก Ethereum ไปหาเหรียญอื่นๆแล้วประมาณนี้นะครับเพราะเนื่องจากค่าธรรมเนียมที่ทำธุรกรรมหรือว่าค่าแก๊สเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงอย่างต่อเนื่องเลยหากเทียบกับเหรียญอื่นๆเนี่ยนะครับราคาแก๊สเนี่ยมันถูกกว่าโดย ปริมาณตรงนี้มันเลยทำให้อาจจะมี การเคลื่อนไหวย้ายออกไปประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญอาจจะเป็นจากข้อมูลตรงนี้นะครับ ที่เราวิเคราะห์กันนะครับซึ่งเป็นสถิติ สถิติเรื่องของการไหลออกเนี้ย ทำให้ Ethereum อาจจะต้องทำการบ้านกันนิดนึงนะครับว่า ปรากฏการณ์ที่ว่าเนี่ยถ้าเราเป็นอย่างนี้นานๆเนี่ย Ethereum เองหรือการถือ นะเรื่องของการถือครองยาวๆเนี่ยเป็นยังไงส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆตามข่าวอยู่เรื่อยๆเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวนะครับการ say bye จากคุณ ซูจูนะครับที่เป็นจัดได้ว่าเป็นมหาเศรษฐี cryptocurrency นะครับก็ออกมามีข้อความทวิตของเขานะครับออกมาพูดนะครับออกมาพูด คุณคุณ ซูจูเนี่ยครับ เขาก็เป็น ซี อี โอ ของทาง Three Arrows Capital นะครับก็ออกมาหันออกมาประกาศว่าหันหลังให้กับทาง Ethereum แล้วนะครับว่า เนื่องจากกับโปรเจกต์ก็ดีเรื่องหรือเรื่องของการ อ้างว่า Ethereum เนี่ยในทิศทางของ การเอื้อประโยชน์หรือการใช้เนี่ยมันไม่ค่อยเอื้อประโยชน์กับให้กับสมาชิกใหม่ๆเหมือนมีการกีดกัน นะครับ ไม่ค่อยคล่องตัวอะไรประมาณนี้แถมยังมีเรื่องของการ ปัญหาเรื่องของการทำธุรทำธุรกรรมค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงนะอันนี้เป็น point หลักๆเลยที่เรื่องของค่าแก๊สเนี่ยค่อนข้างสูง นะในระบบของ Ethereum Chain เองนะครับ โดยเราก็จะปรากฏเห็นได้ว่าใน Ethereum Address ของทาง T Arrow Capital เนี่ย ก็มีการส่ง Ether เหรียญ Ether เนี่ยออกไปประมาณราว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ไปยังเว็บเทรดของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยข่าวนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่นะน่าเสียดายนะก็ ก็อาจจะต้องอย่างที่บอกคือ Ethereum เองต้องทำมาทำการปรับปรุงโดยด่วน หรือเปล่านะครับ ก็มี Solana เองก็วันนี้ก็ทิศทางก็ นะร้อนแรงขึ้นมาเรื่อยๆสวนกระแสนะครับ ในเรื่องของค่าแก๊สค่าอะไรก็จะถูกกว่าที่เพื่อนๆ ได้ฟังได้รับฟังนะครับ แล้วอีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวในส่วนของ เคนโก้เองนะครับเคนโก้เองเป็น เป็น เว็บเทรด เว็บเทรดเดิมเดิมพันหรือเว็บเทรดพนันเกี่ยวกับเรื่องของเกมในคริปโตระดับโลกนะครับ ซึ่งไซส์ของของของเขาเองนะเคนโก้เองเขาก็มี มากกว่า ห้าร้อย แบบนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็จะมีการทำคาสิโน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ใหญ่ที่สุดในในในโลกในโลกก็ว่าได้เป็นคาสิโนระดับโลกเลยว่างั้นเถอะนะครับ เป็นผู้นำเรื่องของการเดิมพันคริปโตเนี่ยที่มีมูลค่าในตลาดของเขารวมประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ นะครับ ก็ตรงนี้โดยเทนทางเคนโก้เองก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ มีการเคลื่อนย้ายเครือข่ายจาก จากเดิม Ethereum ไปยัง Solana นะครับ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยทางเคนโก้เองเขาก็ ก็ก็ใช้ Ethereum มานานนะครับ โดยที่ว่าทางทีมงานมีการเปรียบเทียบดูประประสิทธิภาพของเครือข่ายของทาง Solana แล้วว่าเห็นว่าในในภาคของ DApp ก็ดีหรือว่าในกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในเรื่องของค่าธรรมเนียมมันถูกกว่า แล้วก็เรื่องระยะเวลากับความรวดเร็วเนี่ยในการทำธุรกรรมเนี่ยดีกว่า Ethereum นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่สร้างความสนใจในเรื่องการที่จะประหยัดต้นทุนให้กับนักลงทุนได้มากนะครับ เพื่อที่จะดึงดูดแล้วก็เป็นการ สร้างเครือข่ายของเขาเนี่ยให้ขยายออกตัวได้ได้กว้างขวางขึ้นนะครับ โดยหลังจากที่มีการโยกย้ายเครือข่ายเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย User เองถ้าถ้า สามารถซื้อขายโทเค็นใน Kenko หรือว่าเหรียญ เค เค โอ เค เค โอ นะ โดยทำอยู่บน ในเว็บในเว็บ เว็บ Exchange นะครับของ Raydium นะครับ โดย User เนี่ยถ้าใช้เดิมพันโดยใช้โทเค็น เค เค โอ หรือว่า Kenko เนี่ยก็จะมีส่วนลดอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการ ดำเนินการบนแพลตฟอร์มทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ตลาดของทาง ตลาดตลาดเดิมพันทั่วโลกเนี่ยมีมูลค่าค่อนข้างก้อนใหญ่มหึมาเลยนะครับ ประมาณมากกว่าประมาณ สองจุด ห้า แสนล้านดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ก็เลยทำให้เคนโก้เนี่ยต้องปรับตัวนะครับ เพื่อรองรับการขยายตัวของตลาดของเขาด้วยนะครับ ก็นี่เป็นเป็นเรื่องปกตินะของคนที่จะต้องหาอะไรที่ต้นทุนต้นทุนเป็นอะไรที่ถูก แล้วก็ มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูเว็บไซต์นะในส่วนของนะความอะไร detail ของ Kenko นิดนึงนะครับ Kenko เองก็ นะครับเป็นเหรียญ เค เค โอ นะครับอยู่ลำดับที่ใน Coinmarketcap อยู่ที่ ranking ร้อยเอ่อ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ สี่สิบห้า นะครับ ในลำดับที่แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตอนนี้เป็นอะไรที่ ราคาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปดเก้าเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ยังพอที่จะลงทุนกับเขาได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองลองหาหรือว่า ลองดูข้อมูลดูนะครับ ส่วนเหรียญตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อหรือว่าเทรดอยู่บนกระดานของ Raydium ได้นะครับ ก็ไปดูที่ Raydium นิดนึงนะว่าเป็นยังไงนะครับ ผมมีเปิดแล้วล่ะ เหรียญ Raydium ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อน นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเพื่อนๆก็อาจจะสามารถลงทะเบียนได้นะครับ นะครับก็ในในนี้ก็จะมีการเทรดการ swap การ liquidity นะการ pool การฟาร์ม การ staking อะไรประมาณนี้ นะครับเยอะแยะมากมาย โดย Connect เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเติมมาตรงนี้บางส่วนใหญ่เพื่อนก็จะ เปิดเป็น MetaMask ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ในนี้มันจะมีการสร้างกระเป๋าเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือต้องอาจจะไปลงทะเบียนกระเป๋าข้างนอกเข้ามา แล้วก็มาผูกกับ กับในเว็บกระดานเทรดตัวนี้นะครับ ก็อย่างแบบ Phantom นะแพน Phantom เองก็มีแหละคือว่าบางคนบางคนก็อาจจะพอรู้จักกับ Coin เก้าสิบแปด ก็แล้วแต่อันนี้เป็นของทาง Binance มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สามารถที่จะลิงก์ wallet ได้นะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ในในส่วนของเอ่อ Raydium นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่า น่าใช้หรือน่าทดลองหรือเปล่า แล้วก็ได้ผลยังไงก็บอกกันด้วยแล้วกันนะเพราะบางทีลงทะเบียนอะไรเยอะแล้วไม่ได้เข้าก็ก็ยังไงอยู่ แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่มีช่องทางหรืออยากจะดู เพิ่มเติมในกระดานเทรดอื่นๆนะครับนะครับ ก็ ก็สามารถเข้ามาดูในในเว็บตรงนี้ได้นะครับ ในกระดานเทรดตรงนี้ได้ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ เป็นการแนะนำนะครับ แนะนำเพื่อน แต่ว่าอย่าไป เอาไว้อยู่ในการตัดสินใจของเพื่อนเองแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปก็ขอประมาณแล้วครับ ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีข่าวสารดีๆนะครับ ก็จะมา มาฝากเพื่อนๆเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ